สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมแมตช์ที่น่าสนใจนะครับผมซึ่งเป็นแมตช์ที่คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เคยเห็นแล้วก็เกี่ยวกับตัวผมนะครับผมเป็นแมตช์แรกเลยนะครับผมในชีวิตนะครับที่ผมเข้ามาแข่งเกม RoV ในกรุงเทพมหานครนะครับปกติเนี่ยเป็นเด็กเชียงใหม่นะครับผมอันนี้จะเป็นแมตช์ที่แบบเข้ามากรุงเทพครั้งแรก แล้วก็มาตึกการีนาครั้งแรกแล้วก็มาแข่งครั้งแรกเลยนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นกันเลยนะครับเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คนที่ติดตามผมมาเนี่ยอาจจะยังไม่เคยดูเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมนะฮะผม เนี่ยผมก็เป็นคลิปนี้ทุกคน จี เอส แอล RoV Tournament สองพันสิบเจ็ด นะครับ Road to จี เอส แอล นะครับผมเป็นคลิปที่ลงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเรียกว่านานเอาเรื่องเลยก็คู่ผมเหมือนจะเป็นคู่แรกที่ได้แข่งในไอ้นี่เลยมั้งรายการนี้วันแล้วก็เป็นวันนี้นะครับผมก็คือวันของคลิปนี้นะฮะเออใช่คู่แรกจริงด้วยนะครับผมไปดูดีกว่าทุกคน
จะได้เปรียบกว่าชาวบ้านนั้น
รำลึกความหลังเอ้ทุกคน
จะมีมาก เกม
ดูดูดูโปรไฟล์กินไง
อย่างที่สองก็คือตัวของ Dark Slayer ครับ
ท่านี้เลย
เพราะว่าเราชอบเรียกกันว่ามังกร มังกรเนี่ยโอ้คนในทีม
โคตรจะเด็กเห่อะฮะเหมือนเด็กเห่อกระจกอะ
นะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะในใส่ Nakroth และบัตเตอร์ไฟเนี่ยโซโล่พวก
เนี่ยผมทุกคน
Dark Slayer ไม่ได้ยากอะไร
ทีมผมก็จะมีนี่กิตงายมาร์คซอสเผ็ดโกเออทอฟฟี่นะครับแล้วก็เจอฝั่งตรงข้ามนะ
นะครับ
มีหมีด้วย หมีด้วยโปรไฟล์หมีแพนด้าด้วยผมน่ารักอยู่เลย
ซึ่งถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ไปเร็วมากเท่าไหร่
ดูกล้องฝั่งขวาทุกคนลองสังเกตดูอะมัน
จะยิ่งเหนือกว่าเท่านั้นเพราะเลเวลในเกมนี้สำคัญมากใช่
มันจะเป็นกล้องแบบจับแบบห้าคนนะถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือแบบจับแค่คนเดียวแยกกันข้างหลังก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นฉากฟิวเจอร์บอร์ดใหญ่ๆ
เกมนี้เราจะจับทางฝั่งของไวท์ดากอนนะครับด้านซ้ายมือนะครับและนี่ครับด้านขวามือจะมีชมหน้าผู้เล่น ห้าคน
ที่แบบเอามาวางฉากหลังเฉยๆอ่ะเออ
นี่ให้ดูกันไปเลยครับมีหญิง
แล้วก็จะมีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้แถวๆบริเวณข้างล่างนี้เป็นโทรศัพท์
เอ่อจะมีรายชื่อผู้เล่นครับมีกิจหงายกิจงาย
iPhone เจ็ด
อ่า
พัทมั้งสมัยนั้นที่ใช้แข่งนะกิดหงายเฉยเมื่อกี้ได้ยินแป๊บๆนะพี่วินกิดหงายนักพากย์อ่านผิดหาเกินอ่าทุกคนก็ไม่น่ามีอะไรสำหรับช่วงนี้ก็เป็นการแนะนำตัวนะครับผมเดี๋ยวไปดูตรงหน้า
งายครับมีมาร์คมี เออ ควาย ฟี่ฟี่ ควาย
draft ทุกคนอันนี้ก็นี่นี่นี่
อ่าก็จะเป็นการ แบบอ่ะมาเลยฮะ
ไอตรงหน้านี้ไว้ทุกคน
ตอนนี้นะครับทั้งคู่เปิดมาด้านซ้ายมือนะครับอ่าฟากิน
คือ ผมไม่เห็นนะหน้าเนี้ย คือหน้าจอของผมอาจจะเป็นก็คือหน้าจอแบบ draft อะเหมือนเรากดโหมดจับคู่อะก็คือจะไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเลือกอะไร
อ่าเนี่ย ฟากิฟฟินนะครับเป็นทอฟเฟอร์นะครับและก็นี่เรียกมาเป็น
แต่ว่าคนดูก็คือจะเห็นว่าแบบ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลือกอะไรบ้างอัลฟากิฟฟินเลือกอะไรไวดากอนเลือกอะไรคือคนดูจะเห็นเว้ยแต่ผมคือไม่รู้เดาเอาล้วนๆเลยเออว่าจะเจอตัวอะไรแต่สมัยก่อนปิดประวัติไม่ได้นะคือแบบไปนั่งเช็คกันแบบเอ้ยวันนี้มึงซ้อมกับใครวันนี้มึงเล่นอะไรได้เลย
Nakroth นะครับแล้วก็ไวดากอนนะ มาตามเป๊ะเลยฮะ จริงการการเลือกตัวของในทีนี้ ไม่ได้มีนัยยะของการ การ ใช่เลือกกันได้แต่จะได้รู้แผนว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นอะไรนั่นเองนะฮะ
นี่ดูครับทุกคน
เอาแน่แล้วมึงอ่า
อ้าวหาย
มาดูครับ
บอกแล้วพี่วินกับพี่ซันวาวนี่ก็อยู่กับเรามายาวนานเลยนะผม
ซี่แหละ นะเพราะว่าเป็นตัวเดียวที่มีทั้ง หนูแล้วคือแบบ
สมัยก่อนนี่ทีมไหนไม่เล่น Nakroth นี่โคตรลำบากนะ
ถ้าถ้าล็อกแล้วฝั่ง
นี่ ฝั่งตรงข้ามก็ต้องมี
เลือกเสร็จปุ๊บนี่ไอติ
Nakroth ฝั่งเราก็ต้องมี Nakroth นะครับ
และฝั่งตรงข้ามเป็นโอเมก้า
ส่วนฮีโร่แปลกๆก็อาจจะมีบ้างเออ
แม่เจ้า ตายแล้วนะฮะ
อย่างโอเมก้าเนี่ยแปลกแต่โอมาไม่ค่อยแปลกสมัยนั้นอะ
ความคิดนะครับ ผม
ดู in game นี่นี่นี่มันจะเป็นหน้านี้เลยครับทุกคนผมจะไม่เห็นหน้านะนะก็คือแบบล้อหน้าหน้าเลือกตัวเลย
ทีมนี้นะที่เราจับเนี่ยก็จะมีตัวของ โอเมก้าด้วย อ่านี่ไอดากอนนะฮะเออเราจับไว้ดากอนอ่าไว้ดากอน
สมัยก่อนนี่ฮิวโคตรสำคัญนะ บางทีแม่งเอาฮิวมาสี่คนเลยเว้ยนี่นี่นี่
บอกเลยนะว่าเขาเป็นตัว fighter นะเขาไม่ใช่ตัวแทงนะไม่ใช่แทง
มีเลขเลข rank อันนี้โคตรน่าคิดถึงเลยอันดับสิบสี่ครับ ดูดีทุกคน
มาแบบ บอกเลยนะว่าเขาเป็นตัว fighter นี้เขาก็เป็น execute เหมือนกันนะ
เออสิบสี่สามสิบยี่สิบหกสมัยนี้ไม่เห็นนะ ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นแล้วก็เวลาจับกล้องก็อันนี้ด้วย
ว่า execute เกมนั้นมันไม่ได้แย่หรอก ดีอยู่ในในหน้าที่ของมันก็คือแบบเข้าไปล้วงไปปิดอ่ะเออ
ก็จะเห็นแบบมุมมองของผู้เล่นแค่คนเดียวสมัยนี้แบบเห็นโดยรวม
แบบเวลาไฟ
เป็นอะไรที่น่าคิดถึงดีนะครับ
คนหนึ่งก็อย่างที่รู้นะว่ามันก็ค่อนข้าง
ดูดูดูเวทเวทเวทกันห้าคนนะ
แล้วนะฮะ
ไม่ไม่มีแยกนะครับผมแยกกลางสองบนหนึ่งล่างหนึ่งไม่นะสมัยก่อนนี่คือต้องเวทนะไปห้าเลยเออไปคนเดียวเอาเฮ้ยมีลังเลว่ะอย่าเข้าไม่เข้าวะเนี่ย
อ่ะมาดูกันครับมีการ invade นะครับ
ผมจะพยายามไม่พูดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะซ้อน
มีการ invade เอา red ก็เกิดขึ้นครับผมแต่ว่าเขาได้ไปแล้วนะสำหรับทางอัลฟากิฟฟินครับแล้วดีครับอ้อมมาด้านหลังครับมาลอสครับไล่ตีด้านหลังอย่างเบามันแต่มีทอฟฟี่ติดอยู่ทางด้านในครับ skill นัตยาก็ไปแล้ว
แตก
ครับโอมาโดน first blood เข้าไปหนึ่งดอก โอ้โหจะไป invade เขาฮะ
first blood ค่อนข้างสำคัญเลยสำหรับเมื่อก่อนนะ
และการที่
มังกรใหญ่สำคัญสุด
แบบนี้เนี่ย
แต่ first blood ก็สำคัญเหมือนกัน
จริงครับเพราะว่าลิเวอร์อาจจะตามนะครับแต่สิ่งที่สำคัญในการปกป้องของเกมนี้เลยคือตัวมังกรนะฮะ
โห ป่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่อย่างกว้างเลยครับทุกคนเราสังเกตดูดิคือแบบถ้าเป็นสมัยนี้เราได้ป่าแบบนี้นี่ดักโคตรยากเลยนะป่าแม่งกว้างกว้าง แม่น้ำนี่ใส
เป็นอะไรที่อันตรายมากครับผม
แล้วน้องเต่าที่น่าคิดถึงสมัยนี้กลายเป็นนกไปแล้วน้องเต่าอ่ะ
ไม่
เขาจะเอาเต่ากลับมาไหมนะในอนาคตนะ
ที่ปาดเสียเทเสียนะครับ
แล้วมาหลอกเขาไม่ถ่วงเวลาไว้เยอะด้วยนะข้างหลังนี่คือปาดยับเลยนะครับ
ใช่ครับตีเป็นวงกว้างนะมาหลอดแล้วยิ่งเลือดฝั่งตรงข้ามน้อยยิ่งตีแรง
สมัยมาล็อกนี่เก่งนะ
ได้ดีเนี่ยแต่ว่า
แต่คนไม่ค่อยเล่นกัน
ที่เราเห็นเลย
มาล็อกทาร่าเก่ง
ใช่
แต่ชดเชยได้ด้วย skill สอง
เฮ้ยแต่สมัยเหมือนอันนี้ยังทาร่ายังไม่เก่งนะผมอันนั้นมันสมัยไปเวียดนามทาร่าจะเก่ง
ก็ไว้เผื่อ trade เผื่อแลกกับชาวบ้านได้นะครับเวลาที่จะต้องแลกนะฮะ
slow ได้ด้วยแล้วดูครับ Nakroth ครับ อยู่เลนเนี่ยเออเอาไม่ใช่นะครับมาหลอดครับ
เออรองเท้าเกาะนี่โคตรฮิตเลยมาก่อนเฮ้ยหยิดง่ายว่ะ
ดีครับวิ่งมาไล่ใส่
ยังไง
โอ้ย knock up ได้สวยมากโอ้ย
อ่ะ
skill ที่สวยจริง
นะเอาเอาสุดด้วยโอ้โหไม่เอาทรงแลกเลย
ก็ร่วมกันชูชูปี
อ่าเอาเรื่องจังวะกินง่าย
ข้างในวงครับแต่มาลอนก็ยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับหนึ่ง
ตอนนี้สกอร์ขยับมาเป็นสองต่อหนึ่งนะครับทางฝั่งของทีมอัลฟากิฟฟินนะยัง
อันนี้แบบดูความคมชัดได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับผมสมัยนั้นแบบชัดสุดก็น่าจะเจ็ดร้อยยี่สิบนะสมัยนี้ก็ต้องหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับทุกคนภาพต้องชัดเสียงต้องดี
โอกาสพลิกได้อยู่ครับและตัวที่จะเปลี่ยน team fight หรือว่าทำให้เกมมันเปลี่ยนไปอาจจะเป็น Nakroth ที่มีนะ skill ในการลาดพวกแบบ monster ป่า นะครับหรือว่ายิงลงมาจากบนหัวนะฮะ
คลิปมันถึกจังหรือว่าใส่ rune tank มาวะเนี่ย skill หนึ่งสองครั้งไม่ตาย สมัยนั้นเลือดคลิปพันเจ็ดเลยครับเนี่ยเลือดเยอะเหมือนกันนะ
ไว้ตัดสินว่าใครจะ
สองพันเอาดูเลยเลือดคลิปอะ
ฮีโร่มังกรไม่มาเลย
ตีคนครับ
โอมาเมื่อกี้ตายเป็นตัวแรกนะครับของทีมไวท์ดากอนเนี่ยส่วนตอนนี้เนี่ย
มังกรเล็กเหมือนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะสมัยนั้นนะ
จะเป็นการเพิ่ม
โอ้เลเวลเยอะเหมือนกันนะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกหนึ่งวินาที
ใช่ก็ถือว่าเลเวลก็พอได้อยู่แล้วก็โอเคนะ
ทำลายน้องเต่าเอาวะงัดไหมช็อตนี้
ป่าเนี่ยนะครับ
นี่ตอด
อ่าแล้วก็เลือดจะลดน้อยลงนะเพราะว่าเลือดมันจะ regen เรื่อยๆ
เฮ้ยมันมีพุ่มอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอวะเนี่ย
skill ไปทางนู้นและขยับไปทางครับเป็น skill ของนาคอสนะครับถ้าเป็นไทเลนโดดกลับหลังมันต้องกระโดดกลับหลังครับอ่า
สมัยนั้น พุ่มเยอะอยู่นะครับสมัยนั้นรู้สึกแบบ สมัยนี้พุ่มไม่เยอะขนาดนี้
ใช่
แล้วมีการเปิดมังกรกันเกิดขึ้นครับ
ไอ้พุ่มติด dark ตัวนั้นนะแปลกมากเลย
แล้วนี่เขาเห็นอยู่ครับผมนะเห็นว่าตีมังกรอยู่ครับไม่ง่ายครับแล้วเขาตามเข้ามาไล่ใส่โอมากันเลยทอฟฟี่ต้องหนีไปก่อนครับระเบิดเสียทุบไปแล้วด้วยนะครับเนี่ย
อ๋ออ๋อไฟแล้ววะ จับภาพครับทุกคนจับภาพจับตาดูกิตงายให้ดีครับ
ยังเล็งกันอยู่ครับยังเล็งกันอยู่ฮะ
มีเปล่ามีทำอะไรเปล่า
ก็ยืนคุมมังกรกันครับมันไม่ง่ายกันง่ายๆอยู่แล้วนะ
ไม่มีแฮะ
เพราะอย่างที่บอกแล้วว่ามังกรตัวแรกสำคัญมากสำหรับเกมเนี่ย
เออ
ถ้าเกิดว่าทีมไหนได้มังกรไปเนี่ยจะได้ เอ็กซ์ พี อย่างมหาศาลและเลเวลเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ย
ใช่ครับโอ้แต่ซอสเผ็ด
โอ้
โห
ดันยับเลยครับผม
ไม่กล้าตีป้อมแรงมากครับสมัยนั้น
และตัวโอเมก้าเนี่ยเป็นตัวที่ตามจับยากและไล่
แรงจัด
teamfight ดี
เขาเรียกเป็น
นะครับ
tank mobility
อ่า
เออเป็นตัวที่แบบมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูง
เพราะว่า skill บอกเลยว่ามิกเซอร์มากเลยนะครับ skill หนึ่งเพิ่มเกราะวิ่งเร็วและสามารถที่จะตี
นึกภาพอยู่นะทุกคนถ้าสมัยนี้มันมีฟลอเรนติโน่
up ขึ้นได้เออ skill มิกเซอร์มาก
โคตรพระเจ้าอ่ะบอกเลย
และนี่ครับ
มังกรใหญ่อ่ะ
ไวดากอนพยายามจะไปเปิดใส่มังกรตอนนี้ครับอัลฟากิฟฟินที่เห็นแล้วแต่จะทำยังไงต่อครับเหมือนว่าจะนั่นนะครับเสียให้กับทางไวดากอนไป
ได้มังกรด้วย
แต่ตายาชินันตีมาครับแต่นี่น็อกอัพไปหนึ่งทีครับน่าจะพยายามเข้าไปอยู่ครับมีไก่เข้าไปและนาครอสเข้ามาครับโอ้ยอยู่ทางด้านในครับระเบิดทุบไปไม่โดนอะไรเท่าไหร่ทางด้านขวาแล้วโดดเข้ามาในจังหวะนี้ครับโอ้โหการใช้เอลดีตรงนี้ครับนาตยา
จังหวะฉาบฉวยครับผมเนี่ยนะมังกร เอาว่ามีไฟครับทุกคนจับตาจับจับ จับภาพกิจงายให้ดี ดูกิจงายให้ดีครับปุ๊บปั๊บปั๊บ เกิดอะไรขึ้นโคตรนัวยกสามด้วย
อยู่โอ้โหแล้วปั่นโอมาปั่นก็ไปข้างหลังยับแล้วทางอัลฟากิฟฟินเสียเลือดไปเยอะมากครับผม
โอ้ โอ้ โอ้โห ตัวผมอยู่ไหนวะ
ได้มังกรเสร็จ
<laughs> ยังหาไม่เจอเลย
มึกเหิมมันได้นะครับไปสี่ตัวด้วยกันนะครับและจุดเปลี่ยนของทีมเลยนะทีมไฟนั่นคือการมาของโอเมก้าฮะ
โอ้โห เข้ามาควงนะ
เออไฟห้านี่บอกเลยว่าหาดูไม่ได้นะครับทุกคนสมัยนั้นน่ะ เฮ้ยสมัยสมัยนี้เออสมัยนี้คือไฟห้าหาดูไม่ได้นะ
เสร็จนะ
เขาเป็นตัวแบบนี้จริงๆ
ใช่เพราะท่าหนึ่งเนี่ยมันจะ
เออ
ไงโยกหลบ
วิ่งเร็วมากนะครับและมันเพิ่มเกราะให้ตัวเองครับและ
skill นาตยาด้วยโอ้โหกินไงไอเด็กคนนี้มันมีของเหมือนกันนะครับเนี่ย
ระยะใกล้ได้
ฟากิฟฟินลัมเบอร์เขาใช้ skill หนึ่งที่ไปนิดนึง
สมัยนี้คือแบบหาไฟห้านี่ในแข่งนี้โคตรยากเลยนะทุกคนในคลิปเนี้ยคือแบบโอ้โห
แต่เขาใช้ skill ไปฉีกขวาเขาอาจจะได้เปรียบไฟก่อนที่ทางด้านตัวโอเมก้าจะเข้ามาเติม
อย่างนัว เรียกว่าบวกอย่างมัน
เนี่ยและพอได้มังกรเสร็จปุ๊บเนี่ยการคุม map ของทีมไวท์ดากอนเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
มาเลยนะ ใช่
เออ แบบนาคอสครับพี่แชะพี่แชะพี่แชะฮะ
คือผมก็จะบอกอย่างนี้คุณวินซี่ครับ
หมดฮะ
Nakroth เนี่ยเป็นตัวที่เป็น meta ตั้งแต่ของต่างประเทศมาแล้วนะ
อืม
อืม
จะไต้หวันใช่ไหมเออ
ใช่
ปัจจุบันก็เกือบ meta
นะ meta ไต้หวันนะครับสำหรับนาครอส
ไม่ meta ดิสมัยนี้ไม่ meta แล้ว
คือต้องบอกว่าเป็น jungle เบอร์หนึ่ง
ตก meta แล้ว meta fighter แล้ว
การในตอนนี้นะด้วยความที่ว่ามันเล่นยากมากและเข้าหาชาวบ้านเขา
มาไกลนะครับผม
ง่าย
meta assassin นี่หายไปสักพักใหญ่ๆแล้ว
นะซึ่งมันแตกต่างจากความสวยตรงของบัตเตอร์ฟลายแต่บัตเตอร์ฟลายนี่เป็นคนตรงไปตรงมานะครับโดดไปปัดจุ๊บจับจุ๊บจับแต่ว่ามันเข้าแบบเข้าแล้วออกไม่ได้ไงนะฮะแต่ Nakroth นี่โอ้โหเข้าได้ยังมีแบบฟับฟับฟับติ๊กแซกอะไรอย่างงี้มันเยอะอะ
เข้า skill หนึ่งออก skill สองนะครับหรือไม่เข้า
ใช่
skill หนึ่ง ulti เสร็จปุ๊บแล้วค่อยออกมาด้วย skill สอง
ว้าวผมว่าช็อตนี้น่าจะมีการดักกันเกิดขึ้นเอาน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 าดูดูกินงานครับดูกินงานครับทุกคน
ความยืดหยุ่นมันเยอะกว่า สำหรับนาคอส ครับผมแต่นี่ครับมีคนโดน ตกกลางครับ
ฮึบชับชับ
เอาแล้วเปิดใส่ยัดหน้าใส่โอมาครับไม่ไหว
ไวดักกอน
อ๋อดูดิจังหวะโอ้โห
นี่ บิ๊ก
ดักอย่างเฟี้ยว
ดังนะคนหลงทางครับ
กินง่าย
ตกลงคือผมลิขิตใช่ไหมที่เรามาเจอกันตอนนี้
โคตรหล่อครับผม เก็บเกี่ยว
ใช่เลยครับผมตัวขาดครับผม
เดินตัดหน้าไม่ดีครับ
ก่อนขึ้นด้วย
อ้าวมังกรตัวที่สองครับใช่ครับผมเราแล้วนี่ครับพยายามเข้าไปตีใส่มาลอสครับโซนพื้นที่ครับตรงมังกรออกไปครับไม่ให้มายุ่งครับผม
มังกรตัวที่สอง
ยืนยืนมองกันอยู่ครับมองอยู่ว่าจะทำยังไงครับโดนเข้าไป
โอ้ ยโดนลัดมังกรด้วยช็อตนี้บอกเลยกินง่ายโดนช่องแชทด่าแล้วโอ้สมัยมังกรไม่ได้โคตรอ่อน
และเปิดทุบเข้าไปครับไฟ
ดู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 ไปล้วงนาตยาด้วย
อยู่ครับเดนนาตยา โดนไล่ครับจับ
อ่าเอามังกรไม่ได้ก็ต้องเอา
ช้า
โอ้โหไม่ได้ให้มังกรบุกมาได้ไงแต่ก็ถือว่าเป็น
คนไงอ่ามันต้องแบบ เสียหน้าไม่ได้ไง
ดีนะครับเกมมังกรเริ่ม
<laughs> โดนด่าแล้วจอดไว้แกในช่องแชทโอ้โดนสมัยรัดมังกร
เวลที่จะขาดมากนะครับและการเงินต่างๆเนี่ยจะทำให้เขาเสียเปรียบหนักกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นการถวายชีวิตเนี่ยพุ่งไปของนาคอสจะถือว่าเป็นอะไรที่
โอ้โหตีป้อมอย่างนี้เลยเหรอวะ งัดคีเป่า
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปรียบแต่มันก็ไม่ได้เสียเปรียบมากกว่านี้ด้วย
งอ งัด creep เอาไว้ attack speed ด้วยนะครับโอ้โหคือสมัยนั้นผมบอกเลยนะถ้าแบบใครที่แบบคิดได้ขนาดนี้
ดีกว่าไม่ได้เลย
ต้องฮะ
ถือว่าเก่งมากนะครับผมเรียกว่า
แต่แรกมาสองคิว
ไกลไปไกลเลยนะครับโอ้
ใช้ ประสิทธิภาพตัวละครได้ดีเอองัด
แล้วเขาไม่กลับมา
creep เอา attack speed แล้วก็ตี
เลยครับ
แต่ถ้าพูดตรงๆไฟแบบห้าห้าต่อหน้านี่
บ้านอ่ะเพราะเรางัดบ้านไม่ได้ไง ดู step ครับยึกยึกโอ้โห
ฟักเป็น
หลบ skill นาตายาเลยทุกคน เห็นปะโอ้โหคือแบบสมัยนั้นน่ะ
เนี่ย แบบ
คือใครดูก็รู้ว่าไอเด็กคนนี้แม่งมันมีของจริงๆนะเว้ย
เลยนะครับ เจ็ดนาทีนี่เกมนี้มังกร
คือแบบอ่านจังหวะในอนาคตว่านาตายาจะ skill อะยึกยึกหลบโอ้โห
แทบจะหมดแล้วนะ
โอ้
โคตรจะดิจิตอลอ่ะคิดไง
ขนาดไว้ตอนนี้ยังเลือดมัน
ใช่มันจะแหวกแหวก
โอ้โห
เพราะมันจะกลวงๆอ่ะถ้ามันใกล้แตกอ่ะ
พอฟังไปฟังมานี่รู้สึกเวียนหัวมากเลยนะฮะ
อ่า
คือแบบได้ยินเสียงทุกอย่างอะขนาดจับภาพโอมายังได้ยินเสียงตีนาคอสกับ skill คิกซี่อะเออได้ยินหมดเลย
ใครที่ช่องทางนี้นะครับอย่าเนี่ย ไกน่าไลฟ์เท่านั้นนะครับไกน่า live และ slash R O V T H
เพราะผมจะพ ยายามไม่พูดเยอะนะครับ
มาลุ้นรางวัลกันได้นะฮะ
เสียงมันซ้อนจะแบบ <laughs> มึน
เอาโค้ดไปใส่ในเกมเลยหยุดการบุกรุกครับของมังกรขาวตัวนี้ยังไง
เอาวะดักก่อนมังกรขึ้นวะ
เพราะตอนนี้เนี่ยมารอแล้ว
แคมป์ครับมาแคมป์ฮะ
มารอหน้ามังกรแล้วอีกเจ็ดวินาทีครับมังกรจะเกิดครับรอคนเอาหน้ามาเช็ค
ใช่ นั่นไงครับผมโอ้โหโดนทุบเข้ามาในจังหวะนี้ครับพอโฟคอมบอกเรียบร้อยครับโอ้แตกเลยถ้าตายกันทีละคนละเลยละด้าน
อืม อืม ดูดูจับตาดูกิตงายครับทุกคนอยู่ตรงไหนครับเนี่ย กิตงายอยู่ไหน
ด้านหลังเข้ามาก็ไม่น่าจะช่วยเลยนะครับโดนไล่กันหมดแตกหมดแล้วครับผม
อ่า ultimate แล้วว่ะ อ่าไปอยู่ตรงนู้นแล้วกิตงาย
อืม เหตุผลของคนใช่ครับเดินไปเลือดหมดเลยฮะ
โอ้แตกสาม
หมดตัว
หมดตัว
ดักไม่เอานะต้องเอามังกรสมัยนั้นอะ
เหมือนว่าเขารู้อยู่แล้วพอเขาคุม map ได้นะครับต้องมีการมา defend หน้ามังกร
มาแคป เออ
พอจะไป defend หน้ามังกรเนี่ยนะครับก็จะเดินมาแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ร่วมกันหรือว่า
โดนเลย
stick together นะครับ
แล้วถ้าเป็นสมัยนี้นะ
เรียกว่า fight เป็นทีมเนี่ยสำคัญมากๆครับไม่ควรจะมาเดินคนเดียวนะในขณะที่ทีมเสียเปรียบ
ตายสามนี่ต้องได้ dark แล้วนะทุกคน สมัยนี้ไม่เอานะครับ dark เอามังกร
แต่โอเมก้านี่นะครับนี่อาจจะเป็น meta ของไทยก็ได้
<laughs> meta ไทยจริงเล่นอยู่ทีมเดียว
คือมาเนี่ยนะ skill หนึ่งเนี่ยเพิ่มทั้งเกราะเพิ่มทั้งความเร็วและตีเนี่ยจะ knock up ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับแต่การจับนาคอสอ้าว
ใช่ อ้าวอ้าวอ้าวนี่ไงล่ะโดแล้วครับ knock up รัวๆครับผมตอนนี้พยายามจะเข้ามาช่วยครับแต่ว่าดอสเวลก็โดดหนีไม่ได้ครับไฟนี้ยังไงโอ้โห
ดูครับดูครับกิตงายเราจะมาครับทุกคนจับตาดูกิตงายให้ดี
knock up ยับครับแต่ตอนนี้ครับโดนตีทุบเข้าไปหนึ่งดอกครับโอ้น่าจะหมดเลยครับตอนนี้ฮะ
ชึบอื้อหือ อื้อหือ โอ้โห
โอ้ยนาตายาฉีดฉีดอะไรเนี่ยโอ้ย
อื้อหือและโอ้โห
อุ้ย
โอ้ยโดนฉีด
อุ้ยนาแล้วนี่นาตยาสายเขียวครับเขียวอีเลยฮะโดนฉีดจนหน้าเขียวแล้วไว้ดากอน
งัดสวย ฉีดสวยเหมือนกัน
โอ้โห
เหมือนจะได้เปรียบนะเมื่อกี้แต่ว่านาตยายังคงมา save fight ได้ฮะ
โอ้โหตอนแรกเหมือนจะโอเคมันโอเคแหละมันจริงๆมันโอเคแต่ว่านาโทย่ามาเติมด้วย
โอ้ อ่า
damage อันทรงพลังของเขา
ใช่แต่เห็นไหมครับซอสเพจครับเมื่อกี้อยู่ข้างบนนะ
แรงจริงครับนาตายา
เออ
ช็อตเมื่อกี้
ตอนนี้แวบมาข้างล่างแล้วเร็วมาก
ไม่คิดออกทอยกันเนี่ย
เป็นตัวแบบนี้ครับ
เออจะเร็วไปไหนครับและตามจับยากมากถ้าเกิดว่าปล่อยให้ใช้ท่าหนึ่งแล้วเนี่ยมีไม่แทบจะไม่มีติดวิ่งตามเลยครับพอวิ่งตามไปเนี่ยไม่ไม่โดน knock up กลับมาก็โดน stun ด้วย skill สองครับเผลอๆโดนปั่นยันตายด้วยฮะ
เอาวะ
แต่เหมือนว่าจะมาดูดูแถวเนี่ยลิงฮะดาร์คสเลโอ้
ดักดักว่ะ
โอ้ยภาพเดิมๆครับโอ้ยลัมเบอร์เปิดเข้ามาอย่างนี้จะช่วยแต่ไม่ได้แล้วแหละครับนาตายาก็ slow ไว้ก่อนครับในจังหวะนี้
อ๋อ งัดวืดไปที <laughs> ลอกจัด งัดวืดได้ไงครับเนี่ยหยุดไง
ก็น่าจะยังเป็น fight ที่ยังไม่ใช่ของอัลฟากิฟฟินอยู่ครับผม โหแต่ว่าไวนาก้อนนี่เล่นเป็นระบบเป็นแบบแผนมากนะคือรู้ว่าตัวเองได้เปรียบใน fight ก็แคมป์รัวๆนะฮะ แบบแคมป์รอดักรอนู่นรอนี่นะครับดักรอฆ่าโอ้โห คือในเกมนี้ต้องบอกว่าในย่งในย่าเนี่ยสำคัญมากนะครับผมก็คือแบบจังหวะที่ลงหนักมากมากปุ๊บ
ดักไม่ตีนะ เอามังกร อ๋อ
skill เข้าไปโยนไปเล่นแทน
มังกรมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
อะไรทำนองนี้นะครับ โอ้แล้วตอนนี้ครับมา
อ่า มาครับมังกร
มังกรตัวที่สี่แล้วมั้ง
ตัวที่สี่แล้วฮะ
นะนี่ได้ไปสามแล้วนะครับไวนากรดีสามตัวแล้วนะ
อื มสามตัวความได้เปรียบแต่ยังไม่เสียป้อมในบ้านตัวเองครับสำหรับอัลฟากิฟฟิน
อ๋อสลิงสติงแล้วขึ้นมูลานะผมสมัยนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่มีพวกว่า super creep อะไรพวกนี้เนี่ย
นี่สามตัวยังไง
เห็นแล้วครับ
ตัวใหญ่ๆ
จับตาดูกิตงายให้ดีช็อตนี้ต้องมีไฟหรือเปล่า
แต่หาตัวใหญ่และฆ่ายากนะครับก็พอที่จะกันบ้านได้อยู่แต่เหมือนพยายามจะโซนหน้าดาร์คเลเยอร์ครับ
ใช่ครับเข้ามาในจังหวะนี้ครับผมโอ้ยทุบเข้าไปหนึ่งดอกรอบนี้ครับเหมือนจะสวยอยู่ครับแต่ด้านในโอ้โหโดนจ่ายได้เป็นจ้าละวันครับมัน
เอาละครับ อ่ะ ยกสวยอ๋อ สวยอีก
knock up เยอะจริงๆแต่ละโดนไล่ทุบเข้ามาทางด้านหลังเข้าไปสองหมดคือบอกใช่ไหมใช่ครับ
อ๋อ อ๋อหมดตี้โอ้โหสกอร์อย่างเท่
เรียบร้อยฮะ
เอสเลยครับ
แปดสองสิบสอง เอ็ม วี พี ชัวร์
เอสเข้าไปครับคอนสตรักครับไม่น่าเชื่อว่า
เฮ้ยตีงี้เลยเหรอเฮ้ยแทงป้อมด้วยเหรอกิตงาย
นี่น่าจะเตรียมเกม
ตัว fighter นะฮะ อย่างโอมานะครับสรุป fighter หรือแทงนะครับ
ยึกเข้ากลับหลังโอ้โห
ได้ทั้งสองอย่างครับถึง ครับดูครับความริ้วของเขา
คือ สมัยนั้นอะใครดูก็รู้ว่าไอ้นาคอสตัวนี้มีของชัวร์จริงๆ
เกม ทันทีเลยครับสำหรับไวดากอนครับไม่รีรอให้อัลฟากิฟฟินครับมีโอกาสมากกว่านี้ครับตี
ดูไงก็มีของไว้ทุกคน แบบดู step มันดิ ยึกยึกอะตั้งแต่หลบนาตาย่าแล้วอะเออ
นี่ปล่อย super creep ครับ
กลายเป็นทีมไวดากอนครับที่ได้ชัยชนะไปก่อนครับผม
โอ้โห ชนะอยู่แล้วมีเทพนาคอสอยู่ไงอ่า
ว่า อย่างค้ามีแบบ อีกเท่านี้แต่ครับว่าเลยต้อง
ขอดูสกอร์ตอนปิดท้ายได้ไหมอ่ะมีไหมโอ้โหไม่มีด้วยนะครับผมปิดหน้าปิดเข้าไอ้นี่เลยเขาดาวเลยโอ้โหมีสรุป เอ็ม วี พี ไหม ไม่มีเลยครับไปเริ่มเกมสองเลยเป็นไงทุกคนสำหรับคลิปที่ผมมาแข่งครั้งแรกในรายการที่แบบมีการถ่ายทอดสดนะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาแข่งในกรุงเทพด้วยนะครับผมคิดว่าน่าจะโลกน่าดูเลยนะสำหรับผมเนี่ยมีน่าจะตื่นเต้นจัดๆเลยนะผมแต่สมัยนี้ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ น่าจะตื่นเต้นอยู่ดีนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ขนาดนี้นะครับผมโอเคถ้าเพื่อนอยากดูคลิปไหนหรือว่าอยากดูการแข่งขันอันไหนที่อยากจะให้ผมเอามาดูซ้ำนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอามาเปิดดูพร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับผมและสุดท้ายถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ